ดีค่ะ วันนี้แตมจะมาบอก 5 step การแต่งบ้านสไตล์แตม ไปชมกันเลยค่ะ step ที่ 1 คิดคอนเซปต์ step 2 หา reference step 3 วัดบ้าน step 4 ซื้อของ step ที่ 5 แต่งบ้านกัน